บทที่32อดีตชาติ ผมเข้าไปแตะมันได้เลยนะครับ ผมถาม เดี๋ยวก่อน เธอต้องกำหนดช่วงเวลาและสิ่งที่เธอต้องการจะรู้ก่อน ไม่เช่นนั้นเธอจะเหมือนกับหลงเข้าไปในแดนสนธยา ที่มีเรื่องราวอะไรต่อมิอะไรยุ่งเหยิงไปหมด เธอบอกกรรมวิธี ได้ครับ สิ่งแรกที่ผมต้องการจะไปดูคือ ช่วงภพชาติที่ผมได้เจอกับโคฮารุคู่รักของผม ซึ่งขณะนี้เธออยู่ที่ดาวเทิงร่า ผมระบุความประสงค์แรกของผม ต่อทั้งสองท่านทันที การเดินทางลักษณะนี้เธอสามารถกำหนดจิตว่าจะไปไหน ไปในช่วงเวลาใดได้เองเลยเพราะนี่คือความทรงจำของเธอล้วนๆ พาสุธาแนะนำ ได้ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นจัง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมกำลังจะเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีต เหมือนเดินทางด้วยเครื่อง Time Machine ผมพูดด้วยความตื่นเต้น ถ้าพร้อมแล้ว ก็เข้าไปสัมผัสกับแท่งผลึกแห่งความทรงจำของเธอได้ ฉันขอส่งเธอเท่านี้นะ พาสุธาพูด ขอบคุณมากครับ ผมพูด จากนั้นผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้แท่งคริสตัลแห่งความทรงจำของผมทันที และวางมือทาบลงบนผลึกนั้นอย่างแผ่วเบา โดยมืออีกข้างยังคงจับมือของท่านโพเชไว้เช่นเดิม ทันทีที่มือของผมสัมผัสกับผลึกแก้ว สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือภาพของตนเองกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพียงอึดใจเดียว ผมก็มาอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง ที่กำลังมีการก่อสร้างวัด ตัวอุโบสถนั้นสร้างใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่งานเขียนลวดลายทองประดับรอบเสา และงานตกแต่งเพดาน ผมเห็นช่างฝีมือหลายคนกำลังเร่งมือทำงานกันอย่างขมักเขม้น ส่วนภายนอกอุโบสถเสร็จสมบูรณ์แล้ว ที่หน้าบันมีไม้แกะสลักปิดทองเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบพญานาคและราหู ด้านข้างรายรอบไปด้วยเหล่าเทพยดาจำนวนหนึ่ง ความรู้สึกของผมตอนนี้คือ ผมน่าจะเป็นใครสักคนที่มีบทบาทในการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ การแต่งตัวของผมดูภูมิฐานกว่าคนอื่นๆ ไม่นานนัก ผมก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากนอกอุโบสถว่า สมเด็จพระอินทราชาเจ้าเสด็จมาถึงปากทางแล้ว ทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้น ต่างตาลีตาลานวางทุกสิ่งที่กำลังทำลงมานั่งกับพื้น ท่านโพเชครับ นี่ผมอยู่ที่ไหนและผมกำลังเป็นใครครับ ผมใช้วิธีตั้งคำถามในใจแทนการเปล่งเสียงออกมา ภพชาติที่เธอมานี้เป็นช่วงที่เธอเป็นช่างปั้นพระพุทธรูปฝีมือดีคนหนึ่ง ที่นี่คือเมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร ช่วงเวลาที่เธอย้อนมานี้ประมาณเกือบ600 ปีจากปัจจุบัน ตอนนี้เธอเป็นคนโปรดของกษัตริย์ผู้ครองนคร เพราะรูปแบบพระพุทธรูปที่เธอปั้นนั้นถูกใจพระองค์มาก พระองค์จึงเสด็จมาเยี่ยมชมบ่อยๆ พอท่านโพเชพูดจบ ดูเหมือนความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองก็กลับมา และตัวผมก็เหมือนเข้าไปอยู่ในตัวเขาคนนั้น ผมรู้ขึ้นมาทันทีว่า วันนี้เป็นวันที่สมเด็จพระอินทราชาจะเสด็จมาดูงาน หลังจากที่พระพุทธรูปที่ผมปั้น ถูกนำไปหล่อด้วยทองสำริด และได้รับการลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์แล้ว ผมรู้ว่าผมได้รับอภิสิทธิ์หลายๆอย่างเช่น ได้รับพระราชทานบ้านหลังใหญ่ พร้อมข้าทาสบริวาร ได้รับตำแหน่งเทียบเท่ากับขุนนาง แต่ไม่ได้มีหน้าที่บริหารบ้านเมือง งานของผมจะเกี่ยวกับการออกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆในพระราชวัง ซึ่งงานส่วนใหญ่จะวิจิตรการตา ทำให้แขกบ้านแขกเมืองที่มาเห็น ต่างชื่นชมว่า ศิลปะที่เมืองของพระองค์นี้งดงามราวกับเนรมิตมาจากสวงสวรรค์ โดยเฉพาะรูปแบบของพระพุทธรูปที่ผมปั้นขึ้นมาใหม่องค์นี้ มีความพิเศษกว่าองค์ไหนๆในอาณาจักรของพระองค์ พระพุทธรูปองค์นี้มีเครื่องทรงแบบกษัตริย์ มีมงกุฎยอดแหลม และมีพระพักตร์น่าเกรงขาม ตลกดีนะ ที่เธอแกะสลักรูปของฉันประดับไว้ที่หน้าบันของอุโบสถด้วย ท่านโพเชพูดขึ้นลอยๆเหมือนต้องการเปิดประเด็น คนไหนคือรูปของท่านหรือครับ ผมถาม หากเทียบเคียงบทบาทหน้าที่และชื่อที่ออกเสียงคล้ายคลึงกัน ฉันคิดว่า ภาพที่เธอสลักขึ้นไปประดับบนหน้าบันนี้ หมายถึงตัวฉันแน่นอน ท่านโพเชตั้งข้อสังเกต ท่านหมายถึงรูปพระนารายณ์นั่นหรือครับ ผมถาม ใช่แล้ว นารายาหรือนารายณ์คือการออกเสียงที่เพี้ยนกันนิดหน่อยระหว่างมนุษย์โลกกับรูปธรรมชั้นสูง ลักษณะการออกเสียงของรูปธรรมชั้นสูงที่ไม่ค่อยได้เปล่งเสียงออกมาจากลำคอ เวลาออกเสียงจึงลากเสียงยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป และถ้าพิจารณาจากบทบาทของพระนารายณ์ตามคติที่พวกเธอเชื่อกัน ฉันยิ่งมั่นใจว่ารูปนั้นคือรูปของฉัน แล้วครุฑล่ะครับ หมายถึงใคร และทำไมท่านถึงต้องนั่งอยู่บนหลังครุฑด้วย ผมถาม เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาถึงความเป็นตัวฉัน ซึ่งอาจจะมีความเก่าแก่มาก ผู้คนในอดีตไม่เข้าใจเรื่องของอากาศยาน เมื่อเขาเห็นว่าฉันเดินทางไปไหนมาไหน ด้วยยานพาหนะที่บินได้ สิ่งที่เขานึกออกเป็นสิ่งแรกคือ สัตว์ปีกที่บินได้หรือนก แต่มันคงจะไม่ใช่นกธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นการสร้างรูปลักษณ์ของนก ที่สามารถใช้เป็นพาหนะได้ จึงเกิดขึ้น ท่านโพเชอธิบาย น่าสนใจนะครับ แล้วพญานาคล่ะ หมายถึงอะไร ผมถามต่อ ในอดีต ผู้มีญาณทัศนะบางคนที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวด้วยจิต ส่วนใหญ่เมื่อรู้จักกับฉันแล้ว เขาจะรู้ว่าที่อยู่ของฉันคือที่ไหน พญานาคคือสัญลักษณ์ของเมืองบาดาล เมืองที่อยู่ใต้น้ำหรือใต้มหาสมุทร และนั่นคือที่อยู่ของฉัน แล้วราหูล่ะครับ หมายถึงอะไร ผมถามอีก ครั้งแรกที่ฉันมายังโลกใบนี้ ฉันก็ไปสร้างยานของฉันขึ้นบนดาวดวงหนึ่ง ที่มีวงโคจร อยู่ระหว่างแกนกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก กับระบบสุริยะจักรวาลของเรา ที่ดาวดวงนั้นจะเป็นเหมือนโรงงานผลิตยานขนาดใหญ่ แบบเดียวกับที่พำนักของฉัน เพราะที่นั่นมีองค์ประกอบของวัตถุธาตุที่เอื้ออำนวยต่อการก่อรูปเป็นตัวยาน ดาวดวงนี้จะโคจรเข้ามาอยู่ในรัศมีของระบบสุริยะจักรวาลของเธอ ในทุกๆ 3,600 ปี ซึ่งบางครั้งก็จะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งคือ มันจะมาบดบังดวงอาทิตย์เป็นเวลานาน เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ใหญ่กว่าโลกของเธอหลายร้อยเท่า ดาวดวงนี้ไม่มีแสงในตัวเอง เมื่อพวกเขาเห็นปรากฏการณ์ของดาวมืดดวงนั้น แต่ไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่เห็นว่าอย่างไร มนุษย์จึงจินตนาการว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีอานุภาพมาก จนสามารถกลืนกินแม้กระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ ท่านโพเชอธิบายต่อ